บาดนี้คุณพ่อเอ้ยโปรดฟังเด้อทุกท่านผมสิอ่านพ้นทิพย์ปีเก่าเลยกายหนีปีใหม่มาแทนใบขอให้ไทยเขานั้นละยืนยงตลอดสวง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมิ่งขวัญลม เก่ากษัตริย์เก่าเจ้าเผ่าไทย พร้อมสมเด็จพระบรมราชินีนาถไทยผู้เป็นใหญ่ของไทยพอง พระองค์ทรงคุ้มครองโปรดปานโนเจ้าบ้าน ขอจงทรงพระเกษมสำราญ พระชน ยาวมันพันปีอะไรลายพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ถวายพรเด้อทรงให้ พระองค์เจ้า จง เจริญพระองค์เจ้า จง เจริญ ความ ละนะ ขอทุลีน้อมเก้าล้นกระหม่อมจอมไทยเสด็จไปทางใดยาสมีน้องไฟตองสองพระองค์ทรงสร้างหอปรางพระที่นั่งเสวยราชบัลลังก์พร้อมด้วยราชวงศ์ และวงศานุวงศ์ทรงสถิตอยู่ยัง เจริญ ขึ้นสู่ พระองค์ คุณพ่อเอ๋ยบัดนี้หันไว้คงมากับฝ่ายรัฐบาลทั้งทหารพลเรือนตำรวจไทยผู้ใจกล้าอยู่แนวหลังอยู่แนวหน้าขออวยพรให้ปีใหม่ให้มีโชคมีชัยนึกสิ่งใดก็ได้ สมดังปรารถนาท่านสจ ท่านสสพร้อมปองชนไฟฟ้าประชาราชพลกรขออวยพรให้มีสุขทุกคนเด้อลงป่านี่เป็นพรของข้าให้บุญล้ำผู้ร้องแอว ปีใหม่มาหอดแล้ว ปีใหม่มาหอดแล้วให้ยืนมัน คู่ สู่คน คุณแม่เอ๋ยพวกพ่อตู่แม่สนถึงปู่ย่าจะปาลานฟังลำแล้วให้อายุยืนยาวนะ ให้ย วนาน เทียงสันให้เกินร้อยให้สมกับพรคอยไว้ใช้ให้พวกท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ไพบูลย์น้อยสิส่งพรอย่ามีความเดือดร้อนทั้งผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ประจำตำบลผู้ทรงคุณวุฒิตลอดถึงสมาชิกสภาตำบลสู่คนละเด้อท่านให้มีงานไหลเข้าตำบลละเฮาเจ้า แห่งอัน มีโครงการอีหยังให้ได้ทุกหมู่บ้าน ให้ได้ทุกทาน งานสั่งพัฒนา ให้มีความก้าวหน้าทั้งลาภยศสรรเสริญพี่น้องป้าตองเอ้ยปีใหม่มาให้มีเงิน ให้มีเงิน ให้ถูกหวย เด้อรวยแบ่ง เฮ็ดให้แตงเฮ็ดให้อ้อยมันปอให้ได้ค้างผู้เฮ็ดหน้าก็ได้เขาเรือเล่าสอังสังผู้ที่ไปรับจ้างอยู่เมืองนอกอยู่เมืองนาไปซาอุไปริเบียมาเลเซียไปอิรักตลอดสิงคโปร์ด้วยผมก็อวยพรให้เจ้าไทยเจ้า ทุกท่าน ผู้ที่ไปทำงานให้เงินเดือนแลน ขึ้นเอาเงินล้านส่งให้เมีย วัยรุ่นสาวบ่าวเสือน้อยหนุ่มกำลังเรียนจบสั้นปวส จบสั้นปวสและปริญญานั้นเรียนจบมาตามขั้นให้มีงานเด้อน้อง พี่ ให้ได้งานดีดี ให้ได้แฟนดีดี เงินเดือนสวงอีกโอ้ยปีใหม่มากันหอดแล้ว โอ้ โอ้ ให้ยืน บัลลัง ควงสู่โกนให้รวยล้น แม่ละลื่นหลัง เด้อแฟนฟังเอ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง เอ็น ลันนา โอ้ถูกใจอีพอปุ๊บเมื่อสวดปลาชัยนาทก็ถูกใจอ่ะ ปนี้ก้อนสิไปกะ ปานสแบงพัดทินบุละเนาะบาดนี้เนาะเอ้ยไหมไทยก็สิกลายเป็นไส้อิสระ โอ้ขอลำไล่จะก่อนแน่ ให้เป็นสีล่าพีแน่น้องนะเอา ไพบุญล่าแล้วให้เพ็ญสีล่าน้ำเนียม เอาขี้ไหนล่ะคุณเมีย
ก่อนเสียอำลาผ้าจากเนาะ ขอลอง เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮา สั่งนำทำบุญสาธุโมทนากับพี่น้องชาวบ้านป่าตอง ผู้เป็นประมุขประธานตลอดทั้งหลวงปู่ย่าคู่ที่พาลูกหลานสั่งนำกระทำบุญลูกเต่าขอไตกะเกียงตืมเดือนหงาย เชิญชวนพี่น้องสั่งนำทำบุญผู้มีจิตเป็นสัทธาใจเป็นศรัทธา ไว้นำพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาจักหน่อยจักก่อนสะก่อน โอ้ย โอ้ย ละโน ละว่าบุญเอ๋ย ละบุญ พี่น้องชาวป่าตองของเฮาได้ทำสร้าง ขอให้เป็นหนทาง ให้ซุ่มเจ้า ได้เที่ยว ไต และยามีบาปแล่นเข็น และยามีเว้นมาแล่นตอง ให้ซุ่มเจ้า อยู่สบายเด้อคุณยาย โอ้ยนอโอ้ย ละนาย เอาละฮะนี่พ่อแม่เอ๋ยละเพิ่นว่าการที่ทำนอบุญนี่อย่ารอแต่ปีเดือนฤดูกาลมันหมุนได้เปลี่ยนแปลงทุกแรงเศร้าและอย่ามัวเมาให้โตเท่าชลาการดอกย้ำแก่เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อจังศิลาเวียกบ้านไปเขาดอกวัดว่าเฮาคนมองไปข้างหน้าสังขารคนมันบ่เทียงแนววัดว่านั้นบ่เตืองพระเหลืองนั้นก็บ่เห็นพุทธองค์เพิ่นเน้นบอกเราปวงประชาขาตัณหาโลคะไฟกามมาคุณมัวอย่าหลงมัวว่าโตโก อย่าหลงโซ ว่าโตเก่ง พี่น้องเอ้ยให้เล่งไปข้างหน้าขั้นกำหายสิเลียนทันกรรมที่ทำไว้นั่นมีหยังเจ้าหูบอรอมือนั่นรอมือนี่มันสิซาดอกบอนไปอันความตายของคนมันนั่นห้ามบ่ได้คือดังแนวใด แล้วแต่บุญไพมันได้ก่อกรรมกระทำไว้อย่ารอไปทางหน้าอวิชชา สีน้ำหอดอย่ามัวขอดแต่แบ่งแพงไว้ให้แต่ลานเฮาควรท่านเนาะเอาไว้สับไพ่ในพระองค์ว่ามัวน้ำผัว บักว่ามันสิซาดอกคำทางตาสิฟางตาสิทัวมัวเมาบ่หูปองอย่าสู้ของตั้งแต่มือโอ้ยวันหน้าสองบ่เห็นสู้มือนี่แห่งขี่ง่ายตายไว้มอเตอร์ไซค์มันเหาะพองเลียนต่ำเสาไฟฟ้าพองรถยนต์พาความตายลงเอ้ย น้อเป็นฮาลาว วังปีใหม่ก็ชนกันว่าสันเนาะแม่เนาะผู้ลังคนมาหอดบ่หอดบ้าน พ่อแม่ก็คล้องค่อย จากว่าสาวหรือเบาทั้งหัวเด็กน้อยเล็กหน่อยขั้นตายจ่อยบ่สั่งไผยังบ่พากันได้สั่งก่อทำบุญอย่าสรอเวลา อยู่โดนทนไว้อย่ารอไปทางหน้าอวิชชาสิหุ่มหอพญายมเพิ่นยังจ่อไว้รอถ้าเพิ่นสิเห็นเว้นสิมาทางหน้าวันใดบ่หูเมื่อผู้มีผัวผู้มีเมียกำลังแปลงเนาะก่อสร้างอย่าไล่ล่างดอกวัดว่าลักขันเฮาป่าศาลาห่างส่งสีวางศาลา เป่า พ่อแม่เอ้ยบ่มีสงฆ์นอพระเจ้าเฮาสิได้ ดอกเพิงไผพาอยู่ได้ก็พอญาติโยมท่านขันญาติโยมบ่ท่านพระสิไลลาหนีปล่อยวางกุฏิห่างบ่มีโยมมาสร้างศาลาเฮา คำ แต่ห่าง บ้านเฮาบ่มีดอกอีพอเพราะว่าบ้านเฮานี่พร้อมพบปบมือสมัครสมานสามัคคีวัดกะแล้วกุฏิใหญ่กะแล้วศาลากะแล้วโบสถ์เฮากะงามอึงตึงเนาะแม่เนาะแสดงว่าบ้านก็ช่วยด้วยทางวัดกะพร้อมหบปบมือบ่คือบ้านอื่นลาไปล่ำมาหลายบ้านล่างบ้านใหม่คำหาง